โรคไมเกรน Migraine เป็นโรคปวดศีรษะชนิดหนึ่งที่พบได้บ่อย โดยมีลักษณะเฉพาะคืออาการปวดศีรษะแบบตุบๆ มักจะปวดข้างเดียวและอาจมีอาการอื่นร่วมด้วย เช่น คลื่นไส้อาเจียน หรือไวต่อแสงและเสียงอาการของไมเกรน ปวดศีรษะแบบตุบๆ มักปวดข้างเดียว แต่บางรายอาจปวดสองข้าง อาการปวดอาจรุนแรงระดับปานกลางถึงรุนแรง คลื่นไส้หรืออาเจียน แพ้แสงแพ้เสียงหรือกลิ่น บางรายมีอาการนำก่อนปวดศีรษะ เช่น เห็นแสงวูบวาบหรือเส้นซิกแซก เรียกว่าออร่า สาเหตุหรือสิ่งกระตุ้นไมเกรน ความเครียด การนอนหลับไม่เพียงพอหรือนอนมากเกินไป อดอาหารหรือทานอาหารไม่ตรงเวลา ฮอร์โมนเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะในผู้หญิงเช่นก่อนมีประจำเดือน การเปลี่ยนแปลงของอากาศ อาหารบางชนิด เช่น ช็อกโกแลต ชีส เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ กาแฟการรักษาไมเกรน 1 ยาแก้ปวด เช่น พาราเซตามอล ไอบูโปรเฟน ยาเฉพาะสำหรับไมเกรน เช่น ทริปตัน เช่น ซูมาทริปตัน ยาป้องกันในกรณีเป็นบ่อย เช่น ยาลดความดันยากันชัก หรือยากล่อมประสาทบางชนิด 2 ปรับพฤติกรรม หลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้น นอนให้เพียงพอ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ จดบันทึกอาการเพื่อติดตามและหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้น